เรือหลวงชลบุรี 9 HTMS Chonburi 9 คือเรือตรวจการไกลฝั่งรุ่นใหม่ของกองทัพเรือไทย ถูกสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเฝ้าระวัง รักษาอสู่ปสู่ภาพทางทะเลและสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงทั้งในยามปกติและยามวิกฤต เรือรุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของพัฒนาการด้านเทคโนโลยีทางเรือของไทยที่ก้าวหน้าไปอีกระดับ ทั้งในด้านระบบอาวุธการสื่อสารและความสามารถในการปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบ ข้อมูลพื้นฐานของเรือหลวงชลบุรี 9 เรือหลวงชลบุรี 9 เป็นเรือตรวจการไกลฝั่งที่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานในทะเลไทย ตั้งแต่ภารกิจลาดตระเวนต่อเนื่อง การรักษากฎหมายทางทะเลการต่อต้านการกระทำผิดในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ไปจนถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นอกจากนี้ยังสามารถรองรับอุปกรณ์และระบบยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ เช่นเรดาร์ตรวจการไกลระบบควบคุมการยิงและอาวุธประจำเรือที่มีประสิทธิภาพสูง การออกแบบและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตัวเรือถูกสร้างด้วยวัสดุที่แข็งแรง ทนต่อทุกสภาพทะเลพร้อมกำลังขับเคลื่อนที่ให้ความเร็วสูงและใช้งานได้ต่อเนื่องในระยะยาว การออกแบบดาดฟ้าและพื้นที่ภายในเน้นความคล่องตัวของเจ้าหน้าที่ รวมถึงการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์บนเรือถูกพัฒนาให้ทันสมัย เช่นระบบตรวจจับวัตถุระบบนำทางดาวเทียม และระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ภารกิจหลักของเรือหลวงชลบุรี 9 ภารกิจสำคัญของเรือหลวงชลบุรี 9 คือการลาดตระเวนและคุ้มครองน่านน้ำของไทย ป้องกันการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย การลำเลียงสินค้าและบุคคลผิดกฎหมาย รวมถึงการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารเมื่อจำเป็น ในช่วงภัยพิบัติเรือสามารถทำหน้าที่เป็นหน่วยช่วยเหลือทางทะเล ขนย้ายผู้ประสบภัยหรือส่งกำลังบำรุงไปยังพื้นที่ที่เข้าถึงยาก นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตร สร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาค บทบาทต่อชุมชนและการพัฒนาประเทศ เรือหลวงชลบุรี 9 ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ด้วยการปกป้องทรัพยากรทางทะเลซึ่งเป็นรายได้หลักของหลายชุมชนชายฝั่ง อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมอู่เรือไทย เพราะถูกสร้างขึ้นโดยโรงงานต่อเรือภายในประเทศ เป็นการเพิ่มศักยภาพทางเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญให้กับวิศวกรไทย ความหมายของชื่อ ชลบุรี 9 ชื่อเรือยึดตามธรรมเนียมของกองทัพเรือไทยที่ใช้ชื่อจังหวัดสำคัญของประเทศ โดยชลบุรีเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับท้องทะเลอย่างยาวนาน และยังเป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมเรือความหมายของเลข 9 เป็นเลขมงคลของไทยสื่อถึงความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคง สรุป เรือที่สะท้อนพลังของกองทัพเรือไทยยุคใหม่ เรือหลวงชลบุรี 9 จึงเป็นมากกว่าเรือตรวจการไกลฝั่ง แต่คือสัญลักษณ์แห่งความพร้อมในการปกป้องออสู่ประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกองทัพเรือไทยในการพัฒนาเทคโนโลยี ปรับปรุงยุทโธปกรณ์และยกระดับขีดความสามารถให้ทันกับสถานการณ์โลก เพื่อให้ทะเลไทยยังคงเป็นพื้นที่ปลอดภัย และเป็นแหล่งทรัพยากรที่ยั่งยืนสำหรับคนไทยต่อไป